สวัสดีค่ะ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ หลายคนก็คงจะอยากลองเลี้ยงแมวดูบ้าง แต่ถึงน้องแมวจะน่ารักขนาดไหน ถ้าพูดถึงเรื่องการเลี้ยงดูแล้ว อาจจะยากและเหนื่อยกว่าที่เราคิดค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันว่า ทำไมก่อนรับเลี้ยงแมวต้องคิดให้ดีก่อน และการเลี้ยงแมวมีข้อเสียอะไรบ้างที่เราต้องรู้ก่อนตัดสินใจเลี้ยงค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง การออกไปข้างนอกหรือเดินทางจะไม่อิสระเหมือนเดิม เมื่อเลี้ยงแมวแล้วไม่ว่าจะออกไปข้างนอกหรือไปเที่ยว จิตใจของเราก็มักจะพะว้าพะวงและเป็นกังวลค่ะ น้องแมวจะกินได้ไหม อยู่คนเดียวได้ไหม ปลอดภัยหรือเปล่า กระบะทรายยังโอเคอยู่ไหม โดยเฉพาะถ้ามีแมวหลายตัว แค่กระบะทรายสกปรกนิดเดียว เขาก็เครียดแล้วค่ะ สุดท้ายเวลาของการออกไปข้างนอกก็จะลดลงเอง และคนเลี้ยงก็จะขยันขึ้นโดยปริยายค่ะ ข้อสอง แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัว เมื่อแมวเริ่มไว้ใจเรา เขาจะพยายามเดินตามไปทุกที่ในบ้านค่ะ ตั้งแต่ห้องน้ำ เตียงนอน ไปจนถึงห้องครัว หลายตัวจะสบายใจเมื่อเห็นเราอยู่ในสายตาตลอด ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเวลาส่วนตัว หรือการอยู่เงียบๆคนเดียว ข้อนี้ควรคิดให้ดีเลยค่ะ ข้อสาม แมวขนร่วงเยอะกว่าที่คุณคิด ขนแมวทำความสะอาดแค่ไหนก็ไม่หมดค่ะ เสื้อผ้า โซฟา เตียง หรือแม้แต่ในอากาศ มีขนของน้องแมวอยู่ทุกที่ค่ะ และต่อให้แปรงขนเขายังไงก็ยังร่วง และร่วงตลอดทั้งปี ไม่เกี่ยวกับฤดูกาลค่ะ ถ้ามีคนในครอบครัวอยู่ด้วย เรื่องนี้จำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกคนจริงๆค่ะ ข้อสี่ ค่าใช้จ่ายสูงกว่าที่คิด แค่ค่าใช้จ่ายพื้นฐานต่อเดือน ทั้งอาหาร ทราย และของใช้ต่างๆ ก็ไม่น้อยเลยค่ะ แล้วยิ่งถ้าน้องแมวป่วย มีค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเข้ามา ภาระก็จะยิ่งหนักขึ้นอีกค่ะ โดยเฉพาะถ้าเริ่มป่วยแล้ว การรักษามักไม่จบแค่ในครั้งเดียวค่ะ ถ้าคนเลี้ยงยังไม่พร้อม แน่นอนว่าน้องแมวก็ลำบากไปด้วยเช่นกันค่ะ ข้อห้า บ้านจะสกปรกได้ง่าย ทรายในกระบะแมวกระเด็นได้มากกว่าที่คิดค่ะ ถ้าติดอุ้งเท้าแล้วเดินทั่วบ้าน ก็จะกระจายไปทุกมุมเลยค่ะ กลิ่นของเสียของแมวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกำจัดให้หมดนะคะ การทำความสะอาดและดูแลบ้านก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันค่ะ ข้อหก คุณอาจจะต้องบอกลาการนอนหลับแบบสบายๆ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่มีกิจกรรมตอนกลางคืนเป็นหลักค่ะ เขาจะวิ่งตอนกลางคืน ปลุกตอนเช้ามืด หรือกระโดดขึ้นเตียงก็มีค่ะ บางอย่างอาจจะปรับตัวได้เอง แต่สำหรับคนที่มีความอ่อนไหวง่ายต่อการนอน อาจกลายเป็นความเครียดใหญ่หลวงได้เลยค่ะ ข้อ เจ็ด ต้องเล่นกับแมวทุกวัน ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ควรหาเวลาเล่นแบบล่าเหยื่อให้แมวอย่างน้อยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ถ้าแมวไม่ได้ระบายพลังงานออก กลางคืนก็จะยิ่งคึก หรือทำให้เขาเกิดมีพฤติกรรมที่เป็นปัญหาได้ค่ะ ข้อ แปด แมวไม่ใช่สัตว์ที่เชื่องง่าย เขาไม่เชื่อฟังคำสั่งเหมือนสุนัขค่ะ ยิ่งห้ามก็มักจะยิ่งทำ และทำผิดซ้ำๆด้วยค่ะ การที่เราไปดุหรือโกรธก็มีแต่จะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง เราต้องยอมรับนิสัยของแมวถึงจะอยู่ร่วมกันได้ค่ะ จนถึงตอนนี้เราก็ได้พูดถึงข้อเสียกันไปทั้งหมดแล้วค่ะ การเลี้ยงแมวถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากในช่วงเริ่มต้น แต่พออยู่ด้วยกันไป สิ่งที่เคยรู้สึกลำบากก็ค่อยๆกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตค่ะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้าง แต่สุดท้ายเราก็จะผูกพันกับแมวไปโดยไม่รู้ตัว เพราะแมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดึงดูดใจคนได้อย่างน่าประหลาดจริงๆค่ะ แล้วทุกคนล่ะ คิดว่ายังไงบ้างคะ ถ้าคุณมีเหตุผลของตัวเองที่ทำให้เลือกเลี้ยงแมว ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ